สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น mod Mid-Fight Masses หรือว่าตัวคันที่นั่นเอง ตัวละครที่ทุกคนคุ้นเคยและกำลังดังในช่วงนี้มากเลยนะ มันไม่ใช่คันที่ mod นะ เป็นตัวละครของเขาโดยเฉพาะ มาเริ่มเล่นเลยดีกว่า เจ้าเมเจ้าเจ้าเมเจ้า เอาอะไรก่อนดี เอา hard ก่อนเลยก็ได้ ลองดูก่อนว่าเล่นได้ไหม ถ้าเล่นไม่ได้ก็เดี๋ยวจะปรับเป็น normal หรือ easy หนูบ้านผมมันทุเรศมาก มาเร็ว นี่จะเป็นคืนที่คืนใหญ่เลยนะ นี่ถึงเวลาที่ ฉันอยากให้เธอต้องมา ฉันรู้ว่ามันยาก แต่ คุยโทรศัพท์อยู่ ฉันอยากใช้เวลาของเธอกับเธอวันนี้ ช่วยมาได้ไหม คุณช่วยมาได้ไหม รบกวนด้วยนะ อย่า อะไรวะ ฉันจะไม่ให้อภัยคุณถ้าคุณไม่มาอะไรประมาณนี้ คุณรู้อะไรไหม มาที่นี่โอเคไหม เดี๋ยวจะได้เจอกัน เดี๋ยวจะได้เจอกัน ฉันมีแขกนะ ประมาณนี้ฮะ สวัสดี ขอโทษสำหรับ อะไรเมื่อกี้ด้วยนะ ปี๊บปี๊บปุ๊บปุ๊บ สนใจที่จะเข้าร่วมใช่ไหม ค่ะ ฉันกับบอยแฟนที่ฉันหาห้องน้ำนะแต่ว่าเธอสองคนนี้เหมาะกับที่นี่มา ฉันแน่ใจมาก ป้าป้าปุ๊บปี๊บ ฮะ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดเลย แต่ฉันจะโชว์ให้นายดูว่า ทำไมมันถึงดีถึงจะจอย สกิปยี่
3, 2, 1,
จอยให้เข้าลัทธิอะไรสักอย่าง เตอเดอเดอเตอเตอเดอเตอเตอเดอเดอเดอ เพลงนี้เราเล่นใน Roblox ไปละเพลงนี้แหละ แต่มันช้ามากเลยนะเนี่ย ไม่เหมือนใน Roblox เลย รู้สึกว่าเขาจะปรับปุ่มแล้วปะ น่าจะใช่ ปี๊บปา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  ภาพสวยมากเลยนะทุกคน ผมแกล้งพลาดฮะจริงๆเป็นเรื่องจริง ชิลมากเพลง โอ้โห เพลงง่ายมาก เหมือนเขาปรับให้มันง่ายขึ้นฮะ แล้วให้ช้าลงด้วย ช้าลงผมไม่ชอบเลยช้าลง ผมจะชอบเล่นท่าแบบช้าๆ มันช้ามาก แต่เพลงพอฮะ ให้อภัย ปั๊บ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 ปิ๊บปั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 ๊บ ง่ายมากเลย ผิดไปสัก19อัน ผิดไปเยอะมาก จริงๆคนไม่ผิดเลยผิดสัก 2-3 อันพอ จริง ฉันเห็นแล้วว่าอะไร ฉันเห็นแหละว่าเด็กเหมือนไทยเด็กอย่างแท้เข้าไปในที่รับ อะไรสักอย่าง แล้วก็ เหมือนแบบทำอะไรสักอย่างเราก็มีความสุข แต่ตอนนี้ฉัน จะให้โอกาสนาย ฉัน ค่อนข้างจะชอบ ให้นายเข้าร่วมอะไรสักอย่างเขาไม่รู้ว่าเข้าร่วมอะไรวะ
3, 2, 1,
กูยังไม่รู้เลยก็ไปหาห้องน้ำเนี่ย มาแล้วของจริง ผมเล่นในโรบอกมาก่อน ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยนะปั๊บปั๊บปั๊บไปยาปั๊บปั๊บไปยา ตื้อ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  ปั๊บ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  เขาอยากรู้ว่าโหมด easy มันเป็นไง มันยังง่ายขนาดเนี้ย ง่ายมาก ปกติท่อนี้มันต้องยาก เหมือนแบบไม่เหมือนใน Roblox เลยอะ เหมือนกันแหละ ถึงแม้จะง่ายแต่ผมก็พลาดอยู่ดีฮะ มันช้า มันไม่ได้ช้าหรอกกูกาก โอเคเนาะ ผมกังวลอะไรข้างหน้ามากกว่า ไอ้ข้างหน้าที่แบบ <laughs> ที่อะไรวะสวัสดมาชื่ออะไรวะ SUV ซาวช่างมันเถอะพูดยาก เหนื่อยเหนื่อยเห็นไหมล่ะแค่นี้ยูมันอ่อนมาก <laughs> เดี๋ยวเจอตอนหลังเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนหลังนะ ในที่สุดนายก็มา ฉันขอโทษนะเลวิส ปัดแต่ มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไร It's okay ก็คือโอเคแหละไม่เป็นไรแหละ แต่ งานของฉันก็คือ พวกนี้ต้องแบบคอยงานของฉันก็คือพวกนี้แหละ ฮะตอนที่ฉันนายไม่อยู่นายกดปุ่ม L ใช่ไหม นายน่าจะรีบวิ่งหนีหรือว่าก็รีบมาเข้าร่วมซะตอนที่นายยังได้แต่การตัดสินใจของนาย เหมือนแบบขัดขืนแล้วเนี่ยแหละสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันชื่อเลวิสแล้วแต่ นี่ก็คือชื่อสุดท้ายที่นายได้ยินต่อจากต่อไปนี้ ฉันเหนื่อยที่จะมาทำอะไรแบบนี้แต่ ฉัน ต้องทำ ที่ฉันต้องทำ ฉันจะหักขานายแต่ ฉันต้องจบ ฉันจะ หักทุกทำให้พังไปทั้งตัวอะไรประมาณนั้นนะ ฉันจะทำให้ไม่เจ็บเท่าที่นายจะทำได้คิดประมาณนั้นอะ แอน เพื่อนสาวนายด้วยอุ้ยตกใจ อย่านะไม่อยากเจอกระดูกหัก Oh my god ผมแปลได้เท่าที่จะแปลได้นะคะทุกคน เฮ้ยผมกดถูกแล้วนะทำไมกดไม่ติดอ่ะ โคตรอุบาทเลย ตายหาแล้ว <gasps> รอด ฉันบอกว่าฉันเล่นใน Roblox มาก่อนไอ้พวกนี้ ชิบหายละทำไมกดไม่ค่อยติดเลยวะ อย่าทำเหมือนตัวเหมือนวิตตี้ได้ไหมวิตตี้แม่งกดยากที่หมาย เนี่ยมันกดไม่เหมือนมันกดไม่ค่อยติดอะเป็นโรคอะไรวะเนี่ย ผมไม่ได้ผิดนะ โอเคเขายังช่วยแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ผมชอบเลวินมากเลย เท่มากเลยอะเท่เกินไปอะ ผมเกาเอเลซีแล้วเนี่ยผมโคตรเทียเลย ผมเล่นให้พอผ่านเถอะนะเอ้ยเกรด B แล้ว อยากได้เกรด A ได้เกรด B ก็ได้ฮะเกรด B เราไม่อยากเก่งเกินไปเพราะเราเดี๋ยวเก่งเกินไปเดี๋ยวจะเชื่อหน้าชูตาคนอื่นไป ก็มีแค่ท่อนนั้นท่อนเดียวนึกว่าจะมีท่อนนั้นสองรอบ เอาเล่นผ่านแล้วอ้าวชิบหายแล้วมาแล้วคนจริงมาแล้ว ขอโทษนะซาวาอี้ ไม่เป็นไร ฉันเหนื่อยสำหรับแมวตัวนี้แมวแล้วก็ แมวการแบบเหมือนแมวจับหนูอะไรแบบเนี้ยเธอรู้ไหม ฉันจะ บอกความลับของฉัน ช่วยเก็บไว้เป็นความลับระหว่างสี่คนนี้ได้ไหม ฮะอะไร วินก็ไม่รู้ฮะ ขอให้พระเจ้าอภัยให้ฉันด้วย แปลงร่างเอ้ย เฮ้ยมีเอฟเฟกต์แปลงร่างเฮ้ยมันก็มีอยู่แล้วนี่หว่า แต่ฉันไม่ โอ้ my god ฉันทำอะไรผิดฉันแค่มาหาห้องน้ำ รู้สึกว่าตรงรูปภาพนี่ เหมือนมีคนขีดฆ่าด้วยอะ ลัทธิแน่ๆเลยค่ะลัทธิอะไรไม่รู้ น่ากลัวมาก เราเฮียผมเล่นไม่ได้อ้า เลิกทำอะไรอย่างนี้ได้แล้ว ผมเล่นได้ทุกคน ผมเล่นได้ ได้ A ด้วยไอ้เหี้ย แต่มันดูไม่ค่อยถนัดเลยอะ มองไม่ค่อยเห็นเลย แล้วผมพลาดไม่พลาด พูดมากไม่ได้ เพลงก็เพราะเหมือนเดิมนะฮะ ผมรู้สึกใน Roblox มันเร็วกว่าเนี่ยหรือเปล่าวะ ไม่เกี่ยว รู้สึกว่าปุ่มกดง่ายขึ้นเยอะมากเลยฮะ นี่แต่พอ watching <laughs> คือเขาเล่นแบบ ไม่ได้เพราะว่าปุ่มมันทุเรศนะฮะ ตอนนี้ปุ่มมันน่าจะปรับแล้วแหละ โอ้ย เหนื่อย โอ้ my god ข้อนี้แหละยาก ต้องใช้สมาธิเล่นแหละ โอ้ my god ผมเล่นได้ยังไงอะ ไม่ตายเลยด้วย โอ้ my god ผมไม่รู้ว่าตัวเองเล่นไปได้ยังไง แล้วผมเริ่มเจ็บ โอ้ยทีนี้กดผิดก็ผิดนะเนี่ย โอ้ my god มีคนโทรมาแป๊บ ฮัลโหล อยู่
Getting freaky on a Friday night yet.
อ๋อ ไม่เป็นไร ป้าพาป้าไปกิน โอ้ยกดผิด ชิบหายแล้ว
Down, right, right.
S คนละ S บวกนะคะ ไปสามมัน6 7 7ไม่ เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ my god ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาเผลอเล่นกดเล่น Terraria แล้วมันมีอะไรมาเพิ่ม จริง
3,
2 1 go
left, right,
left
left.
right
That's how you do it. Up, down,
up
up, down.
down
That's how you do it. Left,
แต่มันไม่ได้ยากอะ
up, down, right.
เหมือนคนเล่น mod แบบ
Down, up,
อยากให้แบบ
down, down, right. Down, up, right, up, right.
จะฆ่ากูเหรอ Girlfriend แล้วก็กดยากด้วยทุเรศมาก คิดไม่ชิดนะ จะมีอีกไหมไม่น่ามีแล้วแหละ ก็คงมีแค่ Terraria ใช่ไหม ออกก่อน ออกไปดูก่อน มี Total Remix ด้วย มีอะไรอีกป่ะ ไม่น่ามีแล้วแหละ อันนี้ก็คุณแม่ ปี๊บปี๊บ ปกติ นี่ก็ปกติ อันนี้แหละ ก็ลาเพลงไว้ด้วยเพลงของลามนะ ก็สำหรับวีก็มีเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมเราไปกินข้าวก่อนแล้ว บ๊ายบาย